สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมาสรุปตัวเลขเพื่อเป็นข้อมูลเช่นเคยครับพี่น้อง ตามกันต่อครับผมพูดแล้วครับพี่น้องเนาะวันที่สิบหกพร้อมกับรัฐบาลไทยแล้วครับผมตำลาวกับวันจันทร์ครับพี่น้องครับคลิปนี้มาสรุปเลขที่ออกเมื่อวันศุกร์เด้อครับผมครับพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะเผลอบ่ได้ครับผม แตกสามตัวโต๊ดเด้อครับผมครับเลขออกสี่เก้าแปดเก้าสี่พ่อเสริฐให้เก้าสี่แปดครับผมเก้าสี่แปดครับพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับสุดยอดครับผมเพิ่นให้หกคู่เท่านั้นครับพี่น้องครับสำหรับเลขอ่าชุดประกบคู่กับลงลางอีกแล้วครับพี่น้องเนาะแปดเก้าเพิ่นเอาตัวที่ครับผมเพิ่นให้ลางขึ้นบนครับแปดเก้าครับสำหรับพ่อเสริฐครับพี่น้องส่วนเด่นรองกันเข้าสี่กับแปดครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะในส่วนของอีกหลายๆสำนักด้วยครับผมก็มีอยู่อย่างเช่นพ่อไพบูลย์นี่ครับผมเพิ่นก็ดึงบนออกมาเลยครับพี่น้องเนาะเน้นแปดเก้าครับผมเสียดายเป็นตัวกลับครับผมพ่อไพบูลย์ครับพอชนินก็ให้บนล่งลางครับผมสี่เก้าครับพี่น้องเนาะสูตรเก่ามาเชียร์ก็กอดข้อกันมาแปดเก้าเก้าแปดครับผมเอาคลิปนี้จะมาสรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้องที่ได้เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะตามกันต่อสู่กันต่อครับผมวันจันทร์ครับในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสิบเจ็ดครับผมครับตำเล่าสองทุ่มครึ่งเอาคลิปนี้ไปเบิ่งสุดสรุปนำกันครับพี่น้องเป็นข้อมูลเด้อครับผมว่ามีตัวเลขไหมครับพี่น้องเนาะถ้าเส้นใดเพิ่นมากก่อนเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะฝ่าวลงให้พี่น้องที่ครับแต่ว่ากับมีเวลาครับผมเสาร์อาทิตย์วันจันทร์อาจจะยุ่งทั้งไทยทั้งลาวนะครับผมอาจจะนำเสนอลาวก่อนก็ได้ครับพี่น้องเนาะก็จะค่อยไปจัดไทยเต็มๆวันจันทร์ครับเอาคลิปนี้ไปเบิ้งสรุปนำกันก่อนครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมกับนำเชียร์พารวยครับนี่ครับพี่น้องเนาะพ่อเสริฐเพิ่นให้สามตัวเก้าสี่แปดครับผมถ้าออกเก้าศูนย์สี่นี่คือจะได้เฮคักๆอยู่ครับผมเก้าสี่แปดครับนี่ชุดอ่าเลขประกบคู่เพิ่นก็คือว่าล่างเข้าขึ้นบนครับพี่น้องเนาะแปดเก้า พ่อไพบูลย์ครับผม เพิ่นให้ สองตัวบน แปดเก้าครับผมตัวเน้น ร้อยสิบหน่วยเพิ่นกับเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าสิออกตกโตดครับสี่แปดเก้า หลักร้อยเพิ่น อ่าเน้นผิดตัวครับผมมาสี่เด้อครับพี่น้องหลักร้อย เสียดายครับสองแปดเก้า พ่อชนินครับพี่น้องเนาะพ่อชนิน เด่นเพิ่นกอดข้อกันครับผมแปดเก้า แล้วก็ประกบได้สี่เก้าครับผมสี่เก้าลงราง เกือบแตกสามตัวกันครับผม เพิ่นให้เก้าสามแปด ถ้าเพิ่นให้หลักร้อยเป็น เก้าสี่เก้านี่ครับ ตัวตัวตัวที่ครับผมเก้าสี่แปดนี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขบนเพิ่นหลุดครับพี่น้องงวดนี้ครับ ลงราง สูตรเก้ามาเชียร์ครับผม แปดกับเก้ากอดคอกันมาครับผม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะหลักสิบบนเดินดีครับผมรูดเก้าครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับผมพี่ประกาย อาจารย์เอครับผมตัวเด่นกอดข้อกันแปดกับเก้าครับ พ่อลาดพร้าวโอ้เสียดายครับพี่น้องเนาะขอโทษขอไปพี่น้องที่ก็ว่ากันตามสูตรครับผมครับเคยเห็น อ่าชนตัวใดกับมาตัวนั้นครับพี่น้องเนาะ ครับ ชนแปดว่าหันกับแปดมา งวดนี้ชนหาหาบ่มาครับผมมาสี่ครับ ไปประกบกับคนภูเขาว่าเขาด้วยครับผม คนภูเขาบ่มีบ่มีเก่าเป็นคูทางไป คนภูเขามันมีแปด เก่าอยู่กับเก่ามาเชียร์ผมครับผมเก่ามาเชียร์มีแปดกับเก่า นี่ครับ คนภูเขาเขา ตะเล็กติดครับผมเก้ากับแปดครับ เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับผม วิ่งลูดบนสี่กับเก้า มาเป็นคูทางเลยครับผม เข้าทั้งสองตัวเลย คนโคราชครับผมคนนี้เข้าที่เก้าด้วยครับผม เด่นกับหลายสำนักก็ยังบหลุดอยู่ครับพี่น้องเนาะเดินดีกัน นี่ครับ อาจารย์ผู้เข้าที่เก้าครับผม นี่ก็ เกือบแตกคือกันครับพี่น้องเนาะอาจารย์ผู้ให้เก้าสาม เอาว่างานแตกบนรางเลยครับผมวันนี้ แต้มเดียว เซียนกระทุ่มแบนครับผมเด่นไม่พลาดครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ให้เข้าซี่ครับผม เข้าสี่ ป้าดาครับผม เลขวินเพิ่นเข้าดีเด้อครับพี่น้องนี่ ว่าว่าหันที่บ่ได้ลงคลิปครับผมกับเขาเขาสามตัวโตเลยครับผม งวดนี้ก็เข้าล่างครับผม เข้าเก้าสี่ เดี๋ยว ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเลขป้าดานี่ครับ ที่ได้เพิ่นเน้นผิดตัวครับพี่น้องเนาะเน้นสองครับ สองยอมรับว่ามามาแรงอีหลีครับผมงวดว่าหัน เสียดายบ่มา ครับ นี่ครับผมเดี๋ยว มาสรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี เช่นใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไปเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่สิบหกครับผมออกหลังเลขใหญ่ครับพี่น้องเนาะ ครับจึงได้กับพิจารณาเบิ่งไปนำกัน ครับเอา ถ้าคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวครับผมครับสิบหกธันวาคม ครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ อ่าเป็นชุดสรุปเด้อครับผม ชุดสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเนาะที่ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟกับเซียนก็สามารถติดต่อกับ เก่ามาเชียร์ได้ครับผม ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสามครับผม ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ